ข้าวโพดอัญมณีเป็นข้าวโพดที่สวยที่สุดในโลก ชื่อภาษาอังกฤษว่า Glass Gem Corn พัฒนาสายพันธุ์โดยนายคาร์ล บาร์นส์ เกษตรกรชาวเชอโรคีชนพื้นเมืองของอเมริกันนะคะ รัฐโอคลาโฮมาค่ะ เอาละสรุปจบเรื่องข้าวโพดสักทีนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาด้วยเรื่องของข้าวโพดหลังจากที่เกิดไอเดียปิ๊งปังกันขึ้นมา แล้วก็อยากจะโชว์พาวสักนิดนึงนะคะ เกิดไอเดียแล้วก็รีบทำค่ะ ขั้นแรกเลยดีกว่ามาปั้นเลย โดยที่ไม่ต้องตวงแต่ใช้ความรู้สึก นำข้าวโพดมาวางตรงหน้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดูเมล็ดของมันค่ะ และที่สำคัญจะต้องปั้นให้เล็กกว่า ให้เล็กกว่าตอนชุบค่ะ เพราะว่าเวลาชุบแล้วเขาจะใหญ่ขึ้นมา เราจะต้องมาวัดขนาดกันก่อน อันนี้ก็วัดไปวัดมาอยู่หลายครั้งนะคะ ให้พอเหมาะพอดี ลักษณะของเขาจะปลายแหลมเล็กน้อย อันนี้ก็คือได้ที่ละ โอเค อยู่ที่ไซส์นี้แล้วนะคะ แล้วก็เอาไซส์ตัวอย่าง เป็นไงคะ โชว์นิ้วโป้ง โอเค เสร็จแล้วก็เอาไซส์ตัวอย่างนี้วางเป็นสักขีพยานค่ะ ว่าดิฉันจะปั้นไซส์นี้นะคะ แล้วเราก็ปั้นต่อไป โดยการจิกเมล็ดถั่วขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็ปั้นตามไซส์ แต่มีเคล็ดลับก็คือ โอจะปั้นให้ไม่เท่ากัน เป็นตามธรรมชาติอีกเช่นกัน ส่วนใหญ่จะปั้นเท่ากัน และจะมีบางเมล็ดที่เขากลมบ้างอะไรบ้างนะคะ ให้สังเกตธรรมชาติเช่นเคย และนี่ก็คือไซส์ที่ได้โอเคแล้ว จะสังเกตว่ามีเล็กกับใหญ่นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ มาถึงขั้นตอนการลงสีเลยดีกว่าค่ะ บางสีนี้ก็คือสีที่มาจากถุงสีผงนะคะ โดยไม่ผสมเพิ่ม แต่บางสีเป็นสีน้ำและมาผสมเพิ่ม ให้ได้แบบนี้ค่ะ เทสลงไป เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตามแบบนะคะ เอาที่เราชอบ เราชอบสีไหนสไตล์ไหน เราเป็นคนรูปมาเลยค่ะ อย่างที่โอเคยบอก ปรากฏว่าเทสอันนี้ไม่ผ่านนะคะ เมื่อจุ่มแล้วไม่ผ่าน ต่อไปโอก็ผสมสีเพิ่มค่ะ ให้เพื่อนๆเทสก่อนนะคะ นี่ก็คือข้าวโพดที่ปั้นได้ทีละเม็ดทีละเม็ด ด้วยไข่เหงือกไข่ย้อยเลยนะคะ และเมื่อได้สีแล้วก็เอามาชุบวุ้น แล้วไม่ต้องหนามากนะคะ เดี๋ยวเขาจะอ้วนจนเกินไปค่ะ ต่อจากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอน ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญมาก แล้วก็ต้องเตรียมโครงร่าง เพื่อให้ข้าวโพดเขาปักลงได้ค่ะ โอเลือกใช้วัตถุดิบที่คิดเอาเองก็คือแป้งสาลีกวนค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่นมลงไปเล็กน้อย น้ำตาลเล็กน้อย เพื่อให้เขายึดเกาะกันเป็นก้อนและเกิดความมันนะคะ ไม่เหนียวมือและนี่ก็คือ สั่งเอ่อเปลือกข้าวโพดของแท้เลยค่ะ นี่ของแท้ อืม เอามาเริ่มเม็ดแรกกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าปักง่าย นี่ก็คืออุปกรณ์เสริม เพื่อนๆจะใช้แหนบที่ใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ตามที่ถนัดนะคะ มองดูเหมือนเป็นคุณหมอนะคะ ที่เอาฟันมาเรียงกัน ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็พูดไป นี่เราก็จะใช้แหนบนะคะ ที่ดูลักษณะคล้ายกับหมอฟัน จิ้มเนาหลุมลงไปแล้วก็เอาข้าวโพดปักค่ะ เพื่อนๆ โอใช้วิธีการสลับสีแบบว่าไม่ใช่ทุกอัน อันมีอาอาจจะเป็นสีแถวเดียวกันที่สีเดียวกันแล้วก็อย่างอื่นสลับไปสีแดงเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ดูที่ว่ามันเป็นธรรมชาติของข้าวโพดอัญมณีอ่ะแถวที่สองค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆลงไป ในเนื้อของแป้งสาลี เราจะกวนให้สุกแล้วผสมน้ำผสมนมเล็กน้อย หรือว่าใส่กะทิแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่เราไม่ได้กินมันนะคะ แล้วเรามาปั้นโครงแล้วเราก็เอาจุกของข้าวโพดแท้ๆค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็วางไว้ข้างล่าง ก็พูดไปอย่างนั้นแต่คิดว่าคงจะไม่มีใครปั้นตามโอแน่ๆค่ะ อันนี้โอแค่เอาไอเดียอันบรรเจิดออกมาโชว์เท่านั้นเอง ใครจะปั้นตามล่ะมันก็คือใช้เวลาอยู่สักหน่อย ให้เพื่อนๆดูกันเพลินๆไปนะคะ มันเป็นการฝึกจิตใจแทนที่เราจะไปนั่งสมาธิแล้วก็เอาข้าวโพดมาเรียงกัน อันนี้ก็คือเหมือนเห็บ อ้าวไม่ใช่สิคะโอพูดผิด อ่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เราต้องรักษา body เขานะคะ ให้แน่นอยู่ตลอดเวลาในการใช้แหนบหรือว่าใช้มือกดลงไปเบาๆ ผิวๆ ขออภัยนะคะที่โอไม่ได้สวมถุงมือ เพราะว่าเนื่องจากสวมถุงมือแล้วเนี่ย มันจะไปดูดที่ตรง เอาขอไม่แก้ตัวนะคะ อืม ไม่ใส่ถุงมือ นี่ค่ะ อันนี้ฝักแรกเริ่มใกล้จะเสร็จ จะเห็นได้ว่าโอเปลี่ยนจากหัวของปลายแหลมเนี่ยเป็นด้านก้นแทน เพราะอะไรคะ เมื่อทำไปเราจะรู้เทคนิคของตัวเองค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดเนี่ยเขาจะไม่ใช่แถวตรงนักนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองบ้างเล็กน้อย ในโทนสีของฝักแรกจะเป็นโทนสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เขาเหมือนเครื่องประดับเลยแหละ เหมือนคอย เหมือนเม็ดหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอา ถ้ามันไม่ได้ขนาดเราก็จะเอาเม็ดใหม่มาใส่ แล้วเอาเม็ดเก่าใส่ไปอีกที่หนึ่ง ระหว่างนั้นเราก็มาดูเช็ค body เอาละ ฝักแรกเสร็จแล้วค่ะ นี่คือผลงานประติมากรรมการปั้นแบบนูนสูงค่ะเพื่อนๆ ฝักแรกเสร็จไปแล้วนะคะ ด้วยการใช้สี อันนี้ก็คือ พีระมิด แล้วก็ตัดขั้วทิ้งให้หมดนะคะ แล้วก็ใช้โทนสีแจ่มๆ หรือว่าสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยว่าอยากได้สีไหน สไตล์ไหน ฝักที่สองเสร็จแล้วเป็นโทนสีแดงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจินตนาการของใครของมัน แต่ว่าฝักที่สองเนี่ยเหมือนเขาจะอ้วนไปหน่อยหนึ่ง อืม แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะบีบลงได้ เป็นเพราะว่าอะไรคะ เป็นเพราะว่าโครงด้านในมันอ้วนเกินไปแล้วมันแผลออก ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นข้าวโพดฝักอ้วนก็แล้วกันนะคะ เอาละมาดูฝักที่สาม ฝักที่สามจะเป็นโทนสีเหลืองบ้างแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าด้านขวานั้นเป็นของจริง ด้านซ้ายเป็นของ ที่เราทำงาน จะเห็นได้ว่าอ้วนเมื่อเปรียบเทียบกันสองอันแล้วเขาอ้วนกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราจะมาซอฟ ให้ขนาดของอันที่สามเล็กลงนะคะ โครงของเขาคือแป้งสาลีกวนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาครอบ เอามาปั้น ลักษณะเขาอาจจะดูแปลกๆ คุ้นๆตา แล้วเราก็เอา จุกของจริงมาใส่ด้านล่าง เอาละมาเริ่มเม็ดที่หนึ่ง ฝักที่สามนี้จะเป็นโทนเหลืองค่ะ เพื่อนๆจะสนุกสนานกับการ ทำผลไม้ชนิดอื่นได้นะคะ แค่ให้ดูว่า เอ้ย เป็นไอเดียว่าการปั้นลูกชุบแล้วใช้สีสันสดใสนั้น มันก็สวยดี มันน่ากินดีนะคะ เอาละใส่เข้าไปค่ะ มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือน เอส เอ็ม เอ เอ่อ ไอลูกอมช็อกโกแลตไหม M N อะไร เอาละเม็ด สุดท้ายได้ลงไปแล้วค่ะ ตรงปลายให้เน้นเม็ดเล็กๆนะคะ อย่างที่โอบอกแล้วว่าโอจะปั้นเม็ดที่ เล็กๆใหญ่ๆด้วย แต่โอก็จะพยายามเลือกเม็ดเล็กไปอยู่ตรงปลายสุดค่ะ เป็นอันเรียบร้อย สามฝักเสร็จแล้วเราก็เติมฮาร์โมย ของข้าวโพด พูดผิดค่ะ ใยข้าวโพดนะคะ แล้วก็ เปลือกข้าวโพดลงไป นี่ก็คือ ผลงาน ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เพื่อนๆ เอาละค่ะ ชอบไอเดียไหมคะ ชอบไอเดียจะเอาไป adapt ปั้นผลไม้ที่หน้าตาสดใสก็ได้ หรือจะไม่ปั้นข้าวโพดก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องว่างเท่านั้นเราถึงจะทำได้ จริงไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ในของคนที่อยากจะปั้นนะคะ แค่อยากจะปั้นเฉยๆเองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอเพื่อนๆเจอไอเดียอะไรของตัวเอง เอาไป adapt ทำ ขอเพื่อนๆนั้น มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็มีความก้าวหน้านะคะ อย่าแค่ทำงานเพื่อเงิน ทำงานเพื่อความสุข เพื่อความรัก แก่ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม Thank you everyone.
오나라 오나라 아주나 가나라 가나라 아주 가나 나나니 나려도 못 노나니 아니리 아니리 아니 오네 에야 티야 에야 나나니요 오지도 못하나 나도 가마 에야 티야 에야 나나니요 오지도 못하나.